สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำเดือนเมษายนนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันไพ่ที่ใช้จะมีสองชุดนะครับ จะเป็นไพ่พรหมญาณหนึ่งชุด นะครับ เป็นไพ่พลาสติก แล้วก็เป็นไพ่ Oracle ไพ่ชอบ Oracle นะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราใช้สองชุดนี้กัน นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ถ้าเกิดอย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ท่านใดที่อยากจะดูดวงนะครับ ดูดวงส่วนตัวติดต่อเข้ามาได้นะครับ ค่าครูตามศรัทธาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าเดือนเมษายน ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง เดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับชาวพฤษภนะ เดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย เดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง จะเหนื่อยกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกที่เห็นเลยเนี่ยความเหน็ดเหนื่อยก็ต้องมาจากในเรื่องของบริวาร นะครับ บริวารหรืองานที่ทำอยู่ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนที่เราคบหาดูใจกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในเรื่องของการเงินก่อนละกัน การเงินได้เป็นขงเบ้ง นะครับไพ่ขงเบ้ง ก็ต้องบอกว่าไพ่ขงเบ้งเนี่ยการเงินเนี่ยก็ยังเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้นะครับ อาจจะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายอาจจะต้อง เอ่อดำเนินให้มันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะครับ จากตรงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของความฟุ่มเฟือย การใช้เงินแบบปุบปับแบบกระทันหัน นะครับ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวขอเอา Oracle สักใบหนึ่งในเรื่องของการเงิน อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องสิ้นสุดและเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ท่านใดที่แย่หรือมีปัญหาในเรื่องของการเงินมันอาจจะมาถึงจุดที่มัน สุดท้ายละสิ้นสุดแล้วแล้วเราก็จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ ก็ได้นะครับจากตรงนี้แต่การเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นการเริ่มต้นด้วยตัวของเราเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทน ในการเขาเรียกว่าไงในการหาเงินหาทองเข้ามาใช้จ่ายด้วยนะครับ ในเรื่องของการงานการงานได้เป็นพระโคนนทิ พระโคนนทิในตำแหน่งการงานผมคิดว่าการงานเนี่ยใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ในเรื่องของการทำงานหนักนะครับถูกกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้ในเดือนเมษายนคุณอาจจะถูกจับตามองถูกเฝ้ามองนะครับให้ระมัดระวังการมีปัญหาการโต้เถียงการ ข้ามหน้าข้ามตาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักเพราะฉะนั้นตัวคุณต้องใจเย็นๆนะครับ เพื่อนร่วมงานอาจจะนำพาปัญหามาให้กับเราเยอะหน่อยโดยเฉพาะผู้ท่านที่เป็นผู้หญิงนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกนะครับชอบออกคำสั่งอันนี้คนพวกนี้ มักจะนำพาปัญหามาให้กับเรานะครับคุณอาจจะถูกกดดันจากเจ้านายแต่ว่าการกดดันในที่นี้เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาจะค่อนข้างที่จะ เอ่อให้อิสระกับคุณพอสมควรนะครับกดดันก็จริงแต่ว่าตัวเขาเนี่ยให้อิสระกับตัวคุณพอสมควร นะครับเขาก็จะแค่แค่มองดูแค่นั้นเองว่าเอ ของเราเป็นยังไงนะครับ นะคุณอาจจะต้องเปิด โลกกว้างมันสั่งสมประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานนะครับทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ นะในเรื่องของการทำงาน ส่วนในเรื่องของคู่ครอง คู่ครองเทพธิดาแมงป่อง ยังไม่สามารถ move on จากเรื่องราวในอดีตได้นะครับยังมีความวิตกกังวลกลัวว่าจะมีปัญหาจากรัง จากรักครั้งเก่าๆนะครับจากตรงนี้หรือว่าให้ระมัดระวังการจู้จี้จุกจิกมากจนเกินไปนะครับมีปากมีเสียงกัน นะตรงนี้ถ้าคุณมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน มันก็จะทำให้ชีวิตรักของพวกคุณมีความสุขแต่ถ้าเกิดพวกคุณมีการโต้เถียงกันมีการเอาชนะกันมันก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับในเรื่องราวของความรัก คุณควรที่จะหาคนที่เข้ามาเติมเต็มนะครับคุณอาจจะมี passion มีความหลงไหลกับ คนที่เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาเราก็ควรที่จะพยายามเปิดโอกาสให้กับเขาหน่อยอย่าไปกลัวเลยฮะกับรักครั้งเก่าๆนะครับพยายามเปิดเปิดใจดูว่าเอ้ยคนนี้เข้ามาแล้วมันเป็นจิ๊กซอว์ ในส่วนที่เราขาดหายไปไหมเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคู่ของเราหรือเปล่านะครับในเรื่องราวของความรักนะคนที่ไม่มีคู่ก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะครับจากตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาให้ให้พูดคุยมากมายหลากหลากหลายคนเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวของ การเงินก่อนละกัน สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวของ การเงินนะครับ การเงินมีคนอุปถัมภ์ ค้ำชูนะครับการเงินมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับนะเพียงแต่ว่าการอุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ยอาจจะแลกมาด้วยข้อผูกมัดต่างๆนะครับข้อพันธสัญญาต่างๆข้อผูกมัดต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเป็นโอกาสที่ จะทำให้คุณสามารถมีการขยับขยายในเรื่องของการเงิน ไปได้ดี การเงินค่อนข้างที่จะคล่องตัว นะครับ ส่วน ในเรื่องของสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะครับ พระยาราชสีห์เทวฤาษีเทพอาทิตย์ สามใบนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของ การตัดสินใจ นะครับการตัดสินใจแบบกระทันหัน แบบปุบปับแบบทันด่วนแล้วก็การใช้เงินแบบใจใหญ่ นะครับใช้เงินแบบใจใหญ่ใช้เงินลงทุนแบบใจใหญ่ใช้เงินลงทุนแบบก้อนโตใช้เงินลงทุนแบบที่เอ่อเห็นประโยชน์เห็นผลประโยชน์เพียงแค่น้อยนิดไม่สม กับที่คุณลงเงินไปนะครับจากตรงนี้นะ ดูให้ดีระมัดระวังตรงนี้กันสักหน่อยนะครับส่วนโชคลาภมีไหม โชคลาภพระทักษะพระแม่โพธิ์ศพพระอินทร์สามใบนี้ ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมทายว่ามีโชคมีลาภนะครับโชคลาภอาจจะได้มาจากการเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็เป็นได้นะครับแต่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณได้โชคลาภมาแล้วคุณก็ควรที่จะดูแลในสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายมาให้ดีแล้วก็ดูแลในเรื่องของพันธสัญญาต่างๆที่คุณได้มาแล้วนะครับถ้าเกิดไปสัญญาอะไรไว้ก็ กรุณาทำตามสัญญาที่ สัญญาไว้ด้วยนะครับจากตรงนี้ สิ่งดีๆที่จะเข้ามานะครับในเรื่องของการงาน การงานพญาครุฑกนางกากีเทพพระพฤหัสบดีพระราหูในเรื่องของการงานนะครับ นะมันก็เหมือนเป็นกิฟต์เป็น voucher มาให้เราเอ่อมีอาจจะมีคนเข้ามาแบกรับภาระต่างๆนะครับในเรื่องของการทำงานความอึดอัดคับข้องใจก็จะถูกระบายออกไป นะครับมีคนมาขอเอ่อผ่อนช่วยช่วยยื่นมือช่วยช่วยเหลือ เกื้อกูลกันนะครับคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับเราก็ได้นะครับจากตรงนี้ ส่วนสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการงาน อืม กามเทพพระแม่ธรณีและความไม่เที่ยง เขาบ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันมีขึ้นแล้วก็มีลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่านิ่งนอนใจไปในเรื่องของการทำงาน นะอย่านิ่งนอนใจมากไปในเรื่องของการทำงานทำงานอะไรแล้วอยากจะให้มี passion มีความรักความเอาใจใส่กับงานที่คุณทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าทำแบบเอาของไปทีนะครับมันจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการทำงาน สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องราวของความรักนะครับ พระเทวฤาษีโมลาพระนางสุพรรณมัจฉานะครับ จากตรงนี้ อ่ะในเรื่องราวของความรักสิ่งดีๆที่จะเข้ามาเนี่ย ปัญหาทุกอย่างก็จะได้ถูกคลี่คลายมีการหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดไปเองก็ได้รับการ เขาเรียกว่าไงได้รับการ บอกกล่าวแก้ไขให้มันถูกต้องซะ นะครับจากบางสิ่งที่เราไม่แน่ใจหรือว่าเราคิดไปเองสรุปไปเองก็จะมีการดีเบตกันมีการโต้เถียงกัน เพื่อที่จะให้ ชีวิตคู่ของคุณกระจ่างมากยิ่งขึ้นและเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องราวของความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะไม่ได้เป็นไปได้ดั่งใจคิดนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นไปได้ดั่งใจคิดเพราะฉะนั้นคุณอย่าคาดหวังมากจนเกินไปพยายามดูว่าสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เต็มที่มันอาจจะมาแค่ประเดี๋ยวประดาวนะครับตรงนี้เนี่ยคุณสามารถประเมินสิ่งต่างๆด้วยตัวของคุณเอง นะครับสามารถดูมองหรือว่าพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยตัวของคุณเองก็ต้องบอกว่าอย่าเอ่อ เขาเรียกว่าไงวาดฝันมากจนเกินไปนะครับให้ดูในความเป็นจริงเป็นหลักนะจากตรงนี้ โอเคนั้นก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภ นะ เดือนเมษายนของคุณก็ผมมองว่า คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของการเงินก็ยังเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้นะครับยังเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ นะมีรายได้เข้ามามากมายหลายทางนะครับแต่ก็มีรายจ่ายเยอะอีกพอพอสมควรนะครับการช่วยเหลือคนจะทำให้คุณมีความสุขนะครับคนไหนที่คุณช่วยได้พอช่วยได้ยินดีที่จะช่วยสามารถช่วยได้เลยนะครับ นะคนไหนที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับคุณก็อาจจะต้องปล่อยไปอย่าเก็บมาคิดมากเราช่วยทุกคนไม่ได้นะครับ นะเราจะช่วยทุกคนไม่ได้ต้องให้เขาช่วยเหลือตัวเองบ้างนะครับส่วนในเรื่องของการทำงานการทำงานอาจจะถูกกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่เขาจะมีสเปซให้คุณนะครับเขาจะแค่จ้องมองถ้าเกิดคุณทำงานที่คุณได้รับมอบหมายสำเร็จแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยระมัดระวังการโต้เถียงกันการข้ามหน้าข้ามตาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของความรักระมัดระวังในเรื่องของความจู้จี้จุกจิกคนที่ยังโสดอยู่ควรเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับนะคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีปัญหาอะไรพยายามหันหน้าเข้ามาคุยกันอย่าพยายามเอาชนะซึ่งกันและกันนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ชีวิตภายในบ้านถ้าเกิดมีการให้อภัยซึ่งกันและกันชีวิตการเป็นอยู่มันก็จะ ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องราวของความรักก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับจากตรงนี้ โอเคนั้นฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ